ครับมาแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานครับตัวนี้ของสินค้าเพิ่งมานะครับ เป็นแฟชั่นเอวยืดยืดนะครับ เป็นแฟชั่นเอวยืดยืดงานของอเมริกานะครับ เรารีดมาเรียบร้อยนะครับรีดมาเรายิงป้ายให้สวยงามนะครับ สินค้านี้เอาไปขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าเราได้คัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย สินค้านี่พร้อมขายได้เลยนะครับ สวยๆทุกตัวนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีของทางร้านนะครับ เอาไปเสิร์ฟที่ร้านนะครับ หรือเอาไปแบบจับแบบหนักๆได้เลยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ โอ้โห ตัวแรกก็ประมาณนี้นะครับ สไตล์นี้ก็สามารถใช้ได้หญิงได้นะครับตัวแรกก็ J. Crew นะครับ แบรนด์ดีๆของอเมริกานะครับ J. Crew ฮะสวยทุกตัวนะครับ สินค้าคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยพร้อมขายได้เลยนะครับ เลยนะ อ่ะสุดละ โอ้โหตัวต่อไป อยู่ยืดยืดนะครับ กระเป๋าข้างขาจ้ำ โอ้โหอย่างนี้สไตล์นี้ชายได้หญิงได้นะครับชายได้หญิงได้ ขายดีครับรุ่นนี้มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับมาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ โอ้ในลายสวยขาบานๆนะครับ ขาบานๆ ตัวต่อไปนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ทรงสปอร์ตเอวยืดยืดย้ำว่าเอวยืดทุกตัวนะครับขายง่ายๆนะครับขาจำๆนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับขายได้ทุกตลาด โอ้แนวสปอร์ต สวยจัดสวยจัด นี่ก็ Time and True ผ้าดีๆทุกตัวนะครับว่าเป็นของย้ำเป็นของอเมริกานะครับอ่าของ ยู เอส เอ โอ้นี่ผ้าพลิ้วๆครับนิ่มๆ โอ้ผ้าดีทุกตัวครับผ้าดีมากๆเลยยืดยืด โอ้นี่เป็นยีนนะครับยีนบางๆ ยีนบางโอ้สวยมากๆเอวยืดยืด ส่วนมากก็จะเน้น ไซส์ใหญ่ๆเยอะนะครับ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ มีนะครับมีมีใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่อยู่จัดได้เลยนะครับ โอ้โหนี่ลายสกอต โอ้โหโคตรสวยเลยแนววินเทจดีมากเลย สวยนะครับสวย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  ย้ำว่าเอวยืดทุกตัวนะครับเอวยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆครับการจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับโอ้ตัวนี้ขาบานๆ ขาบานสวยจัดสวยจัด ผ้าลินินสีกรม ผ้าลินินสีกรมโอ้สวยจัด โอ้ตัวนี้ซาร่าเลย ซาร่าซาร่าโอ้ติดแบรนด์ทุกตัวนะครับติดแบรนด์ทุกตัว เพียงแต่แบรนด์นั้นจะดังหรือไม่ดังแล้วแต่ สวย โอ้สวยจริงๆเป็นยีนครับเป็นยีนเอวยืดกันมา สวยโอ้นี่สีส้มอีก เนื้อลินินครับผ้าลินินอันนี้ก็สวย นี่ American Eagle ฮะ American Eagle ก็มา โอ้นี่ผ้าลินินสีดำ โอ้สวยจัดสวยจัด ผ้าสะอาดมากครับผ้าสะอาดผ้าใหม่ผ้าใหม่แบบกิ๊บๆเลยนะครับผ้าใหม่มากนะ เพราะเราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยไม่มีตำหนินะครับคัดมาเรียบร้อย โอ้นี่สีส้มอิด สวยจัดนี่โอนาวี โอนาวี โอ้นี่ก็สีดำผ้านุ่มๆ soft ๆโอ้สวยทุกตัวสวยทุกตัว โอ้นี่ผ้าลินิน ผ้าลินินก็สวยชายได้หญิงได้นะครับผ้าลินินชายได้หญิงได้ นี่แก๊ปแก๊ป โอ้นี่แก๊ป โอ้ยีนแต่งขาด โอ้สวยจัด ส่งบ่อยๆก็มานะครับอ่าส่งบ่อยๆ เราดูมัดต่อไปนะครับเราดูให้ดูสักสี่สิบห้าสิบตัวนะครับ ดูตัวอย่างสักสี่สิบห้าสิบตัว โอ้ สวยทุกตัวนะครับขายได้ทุกตลาดนะครับเพราะเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดมาเมื่อไหร่ก็หมด ผ้าสวยมากคุณภาพผ้าล้วนๆ ยีนก็มาครับยีนก็มา โอ้โหผ้าสวยผ้านิ่มๆมากเลย กระเป๋าข้าง มีกระเป๋าข้างขาจ้ำๆ ดูต่อไปโอ้โห ผ้าลินิน นี่ก็เอวสี่สิบนะครับเนี่ยไซส์ใหญ่ก็มาเยอะนะครับในเอวสี่สิบ ใครมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่อยู่จัดได้เลยนะครับไซส์ใหญ่เยอะครับนี่โจเฟรช โจเฟรชก็แบรนด์ดีของอเมริกานะครับ สีดำ สีดำผ้าลินินนี่ก็สวย กระเป๋าข้าง มีกระเป๋าข้างขารูดจำได้แบรนด์ดีครับ โจเฟรช โจเฟรชโจเฟรช โอ้ตัวนี้ผ้ามัดย้อม โอ้ตัวนี้สวยจังผ้ามัดย้อม สวยจัดสวยจัดนี่โอนาวี แบรนด์ดีๆทุกตัวนะครับ สวยทุกตัว นี่ก็ไซส์ใหญ่นี่ก็เอวสี่สิบนะครับ สี่สิบเอวผูกขาจ้ำโจเฟรส โอ้สวยโอ้ยีนติดมาเยอะยีนนี่ก็ยีน ยีนผ้ายืดยืด โอ้สวยทุกตัวสวยทุกตัว สีเขียวขี้ม้า ชายได้หญิงได้ครับสไตล์นี้ชายได้หญิงได้นะครับ โอ้นี่ก็ไซส์ใหญ่นี่เอวประมาณสามแปดสี่สิบ โอ้ไซส์ใหญ่ดีจริงๆเลยใครแบบมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่อยู่จัดได้เลยนะครับเนี่ยไซส์ใหญ่ติดมาเยอะนะครับไซส์ใหญ่ติดมาเยอะ ไซส์ใหญ่ติดมาเยอะนะครับ เขียวขี้ม้า เอวยืด กระเป๋าข้างขาจำๆนะครับโอ้โหรุ่นแบบนี้ขายดีนะครับ สวยสวยโอ้โหนี่ผ้าลินิน โอ้โห นี่ผ้าลินินนะครับกระเป๋าข้างนะครับขารูดจำได้โอ้โหสวยจัดสวยจัด นี่ก็โจเฟรชมีกระแบรนด์ดีนะครับโจเฟรช ติดแบรนด์เยอะนะครับติดแบรนด์เยอะนะครับ พวกแบรนด์ก็เอาไปทำราคาได้เลยนะครับพวกแบรนด์โอ้โห ก็ชายได้หญิงได้นะครับขาจำจำเอวผูกผูก สวย โอ้นี่ผ้าลินิน โอ้เท่จังตัวนี้ ผ้าลินินนะครับขาจำจำนะครับ ขาจำเอวผูกแบรนด์ดีครับโจเฟรช ลายเขียวขี้ม้า <coughs> โอ้โหเขียวขี้ม้าก็สวย เขียวขี้ม้า Charm and True โอ้สวยทุกตัวโอ้ชมพู นี่ก็ Charm and True สีชมพูรุ่นเดียวกันเลยสวยจัดสวยจัด โอ้นี่ก็รุ่นเดียวกันโอ้โหมาสามสีครับเขียวขี้ม้าชมพู สีเทา Time and True โอ้โห ใหม่กิ๊บกิ๊บ โอ้สวยทุกตัว โอ้นี่ก็นี่อะไรแก๊ปแก๊ป นี่ก็แก๊ปมาอีกแล้ว โอ้สวยสวยสวย โอ้นี่สีกรมยืดยืด โอ้ผ้าดีผ้าดีทุกตัวนะครับ โอเคก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับสินค้าเป็นคัดเกรดแต่หัวผ้าล้วนๆนะครับเป็นงานอย่างอ่า USA นะครับเรายิงให้อ่ายิงยิงป้ายให้เรียบร้อยนะครับนะยิงป้ายให้เรียบร้อยเราเรียกให้เรียบร้อยครับ สินค้าเอาไปพร้อมขายได้เลยนะครับสินค้าคัดมาเรียบร้อยนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับสวัสดีครับ